เปิดประวัติจีจี้ สุพิชชา เน็ตไอดอล นางแบบสาวชื่อดัง สุพิชชาปรีดาเจริญหรือจีจี้ สาวยิ้มหวานผู้โด่งดังในอินเทอร์เน็ตเจ้าของเพจเรื่องของจี้ ที่มีคนติดตามกว่า 1.9 แสนคน หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาเธอผ่านทาง TikTok ที่มีคนติดตามกว่า 1.4 แสนคน หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆ โดยประวัติส่วนตัวจีจี้เกิดเมื่อปี 2003 ตอนนี้อายุ 20 ปี เป็นลูกครึ่งไทยจีน เป็นพี่คนโต มีน้องสาวทั้งหมด 3 คน ส่วนสูง 160 เซนติเมตร ส่วนประวัติการศึกษาจบมัธยมปลายจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร เคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานของเธอโด่งดังจากความน่าคล้ายเฌอปราง BNK48 พรีเซนเตอร์แบรนด์ 4U2 ถ่ายแบบให้กับแบรนด์ต่างๆด้วย เรียกว่าจีจี้สุพิชชากำลังเป็นเน็ตไอดอลที่น่าจับตามองและมีอนาคตไกล เป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่จีจี้ต้องจากไปก่อนวัยอันควร หลังพบว่าเธอถูกยิงเสียชีวิตในคอนโดพร้อมกับเพื่อนชาย อย่างไรก็ตามทางทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของจีจี้สุพิชชามาณที่นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ